ถ้าลูกค้าบอกว่าไม่มีเงินคุณจะปิดการขายยังไงครับ คือถ้าลูกค้าบอกคำว่าไม่มีเงินผมคิดว่าหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำปฏิเสธนี้นะวิธีการคือคุณต้องแบ่งว่าเป็นสถานการณ์ไหนถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้มาก แต่ว่าไม่มีเงินอยากได้จริงๆนะคุณดูหน้าตาแล้ว 100% คืออยากได้แต่ไม่มีเงิน คุณมี2วิธีแก้1คือจัดเงินผ่อนให้เขา นะครับมี option ผ่อนไหม2คือ มี option รุ่นที่มันเล็กกว่ารุ่นที่มันย่อมเยารุ่นที่มันแบบสำหรับมือใหม่ไหมอย่างนี้มันก็โอเคนะแต่ว่ามันมีรุ่นถูกกว่านี้นะครับอาจจะไม่มีฟังก์ชันนี้แต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันเอารุ่นนี้ไปใช้ก่อนไหม นี่คือ แบบแรกคืออยากได้จริงๆแต่ไม่มีเงิน2คือมีเงินแต่บอกไม่มีเงินครับคุณดูหน้าแล้วไอเนี่ยมีเงินแน่นอนแต่มันพูดว่ามันไม่มีเงินอ่ะ นั้นถ้าคุณเจอแบบนี้นะครับวิธีการคุณต้องวิเคราะห์สาเหตุมันเกิดจากอะไรสาเหตุมันเกิดจากเขารู้สึกว่ามันไม่คุ้ม ดังนั้นแปลว่าคุณหา behind the scene ของลูกค้า การซื้อเนี่ยคุณยังหาไม่ดีพอคุณต้องเจาะลึกเข้าไปอีกว่า เขามองประเด็นไหนคุณจะพูดว่ามันอาจจะคุณอาจจะมองว่ามันแพงแต่อายุการใช้งานมันนานกว่านะบ้านหลังนี้ที่จริงๆแล้วมัน ราคามันสูงกว่าบ้านหลังในซอยแต่มันอยู่ข้างหน้านะครับดังนั้นเนี่ยคุณพี่เนี่ย ลูกสาวกลับเข้าบ้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องนั่งมอเตอร์ไซค์เข้าไปอีกสามารถเข้าบ้านเลยก็จะปลอดภัยมากขึ้นนี่คือหามุมอื่นมาเพื่อบอกเขาครับ พอเวลาลูกค้าพูดคำว่าไม่มีเงินเนี่ยนะครับ ในเคสอีกเคสหนึ่งเคสที่3คือพอลูกค้าเดินเข้ามาแล้วบอกไม่มีเงิน ไม่มีเงินมาดูเฉยๆถ้าลูกค้าพูดคำว่าไม่มีเงินตั้งแต่แรกเนี่ยมันเกิดจากว่าลูกค้าต้องการ ความเป็นส่วนตัวพูดง่ายๆคือคุณอย่าไปยุ่งกับเขานะครับเขาอยากจะดูแบบอิสระเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาบอกว่าเขาอยากซื้อเดี๋ยวคุณก็จะมาแบบเกี่ยวแข้งเกี่ยวขาเขารำคาญดังนั้นคุณบอกว่าคุณก็บอกเลยอ๋อเลือกดูตามสบายครับพี่เลือกดูก่อนได้เลยอยากดูตัวไหนบอกผมได้เดี๋ยวผมหยิบมาเปิดให้ดูแต่ว่าอยากดูเองก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจัดของอยู่หลังร้านจบครับ ลูกค้ารู้สึกมีอิสระเดี๋ยวเขาก็จะอยากดูเองขอดูนั่นนี่เดี๋ยวเขาอยากซื้อเดี๋ยวเขามีเงินเองครับจำไว้ครับว่า ถ้าลูกค้าอยากซื้อเดี๋ยวลูกค้าจะหาเงินมาได้ครับเขาอาจจะกู้มาอาจจะมีผ่อนแบบนู้นแบบนี้ครับถ้าเขาอยากซื้อเดี๋ยวเขาก็จะหาเงินมาได้ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา 7:30 น.จะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ @Bank Supakit ได้ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ